สวัสดีค่ะ พบกับครูกมลชนกอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 12 เรื่องการประดิษฐ์ท่ารำค่ะ ประกอบไปด้วยตัวชี้วัด 1 ข้อนะคะ คือมีทักษะในการแปลความและสื่อสารผ่านการแสดงค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการประดิษฐ์ท่ารำนะคะ ก็จะเป็นการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดงนะคะ เราก็จะต้องทราบความหมายและความเป็นมาของการประดิษฐ์ท่ารำและหลักการในการประดิษฐ์ท่ารำค่ะ ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามกันก่อนค่ะ โดยจากรูปภาพนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าภาษาท่ามีลักษณะแบบใดคะ ตอบได้เลยค่ะ มีภาษาท่าทางที่เลียนแบบท่าทางของสัตว์นะคะ เก่งมากค่ะ ขอคำถามถัดไปนะคะ นักเรียนคิดว่าควรนำไปประกอบการแสดงนาฏศิลป์ประเภทใดคะ จากรูปภาพค่ะ ขอสัก3คำตอบก็ได้ค่ะ โขนค่ะ ละครรำค่ะ ลิเกค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ ในการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดงนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทราบก็คือความหมายและความเป็นมาของการประดิษฐ์ท่ารำค่ะ นาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นการแสดงที่เกิดจากการเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆ ให้มีความสวยงามค่ะ เพื่อสื่อความหมายในการแสดงให้ผู้ชมได้เข้าใจซึ่งท่าทางต่างๆที่ใช้ในการแสดงนะคะ จะเป็นท่าทางที่เกิดจากการเลียนแบบกิริยาอาการธรรมชาติของมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ แล้วนำมาประดิษฐ์เป็นท่าทางต่างๆ เพื่อใช้ในการแสดงค่ะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสื่อความหมายโดยใช้ท่าทางแทนคำพูดค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ท่าทางธรรมชาติท่ารักค่ะ ที่เราเห็นมีคนสองคนนะคะ กอดกันค่ะ เมื่อเรานำมาประดิษฐ์เป็นท่าทางนาฏศิลป์ไทยนะคะก็จะได้เป็นท่าทางแบบในรูปภาพนะคะ คือการใช้สองมือไขว้กันค่ะ ทาบที่อกกระดกปลายนิ้วแปลว่ารักค่ะ หรือรูปที่2นะคะ ท่าทางธรรมชาติค่ะ เพียงแค่ยิ้มเท่านั้นเองนะคะ คือการดีใจค่ะ แต่เมื่อเรานำมาประดิษฐ์ท่าทางเป็นท่าทางของนาฏศิลป์ไทยแล้วนะคะ ก็จะประดิษฐ์ได้ดังนี้ค่ะ โดยการใช้มือซ้ายค่ะ จิบคว่ำค่ะ อยู่ระดับปากนะคะ แบบนี้ค่ะ แปลว่ายิ้มหรือดีใจค่ะ ค่ะและเมื่อเราได้ทราบถึงความหมายของการประดิษฐ์ท่ารำแล้วนะคะ วันนี้ครูก็มีคำถามพัฒนาการคิดมาให้นักเรียนได้ร่วมกันตอบคำถามอีกแล้วค่ะ คำถามแรกค่ะ การประดิษฐ์ท่ารำค่ะ นิยมประดิษฐ์จากสิ่งใดคะ ขอคำตอบเลยค่ะ การเลียนแบบกิริยาอาการธรรมชาติของมนุษย์ สัตว์ และสิ่งของ เยี่ยมมากค่ะ คำถามถัดไปค่ะ ท่ารำที่ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ มีลักษณะอย่างไร ข้อนี้ให้3วิค่ะ ตอบเลยค่ะ มีความอ่อนช้อยงดงาม มากกว่าท่าทางที่เกิดขึ้นจากกิริยาอาการตามธรรมชาติถูกต้องอีกแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ การประดิษฐ์ท่ารำมีจุดประสงค์เพื่อสิ่งใดคะ ตอบได้เลยค่ะข้อนี้ เพื่อสื่อความหมายโดยการใช้ท่าทางแทนคำพูดนั่นเองค่ะ นักเรียนของครูเก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมกันตอบคำถามแล้วนะคะ เราก็มาสรุปความรู้ความเข้าใจค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ในการประดิษฐ์ท่ารำที่ใช้ในการแสดงค่ะ เป็นการสร้างสรรค์ การแสดงให้มีความสมบูรณ์ สวยงาม ซึ่งในการประดิษฐ์ท่ารำนะคะ จะต้องสร้างสรรค์ท่ารำให้มีความเหมาะสม และสัมพันธ์กับการแสดงค่ะ เพื่อให้การแสดงมีความงดงามน่าชม ผู้ชมเข้าใจความหมายของการแสดงชุดนั้นค่ะ ต่อไปค่ะ หลักการในการประดิษฐ์ท่ารำค่ะ ท่ารำของไทยนั้นนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยก่อนกรุงสุโขทัยค่ะ ซึ่งอาศัยลีลาท่ารำในชุดโบราณคดี ท่ารำแต่ละท่าจะแสดงออกจากอวัยวะทุกส่วนของร่างกายค่ะ จึงเป็นพื้นฐานของท่ารำไทยที่เป็นแบบแผนมาจนปัจจุบันค่ะ ในการประดิษฐ์ท่ารำนั้นผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำจะต้องมีความสามารถในการตีความหมาย บทร้อง บทประพันธ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถประดิษฐ์ท่ารำได้สัมพันธ์กับบทร้องค่ะ โดยมีขั้นตอนในการประดิษฐ์ท่ารำดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ศึกษาบทที่แสดงค่ะ ข้อ 2 ค่ะ การตีบทรำตามความหมายของบทร้องค่ะ ค่ะ และขั้นตอนที่ใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ศึกษาบทที่แสดงค่ะ โดยการอ่านบทละคร จะเป็นการฝึกแสดงละคร พิจารณาเรื่องราวและบทบาทของตัวละคร ความรู้สึก อารมณ์ แล้วนำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ การตีบทรำตามความหมายของบทร้องค่ะ เป็นการเลือกใช้ท่ารำในแม่บทมาประดิษฐ์ท่ารำเพื่อสื่อความหมายตามบทร้องให้เป็นแบบแผนทางนาฏศิลป์นะคะ การตีบทรำตามความหมายของบทร้องนะคะ ก็จะเลือกใช้ท่ารำโดยมีรูปแบบดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ท่ารำตามแม่บทค่ะ เป็นการนำท่ารำในแม่บทมาใช้สื่อความหมายค่ะ เช่นท่าพรหมสีหน้านะคะ คือการจีบค่ะ คลายมือออกแบบนี้นะคะ เป็นการสื่อความหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ หรือท่าเฉิดฉินนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็เป็นการสื่อความหมายถึงความงามเช่นกันค่ะ ข้อ 2 ค่ะท่ารำตามความหมายของบทร้องค่ะเป็นการประดิษฐ์ท่ารำให้มีความหมายสัมพันธ์กับบทร้องเพื่อแสดงออกถึงเนื้อหาในบทร้องให้ผู้ชมได้เข้าใจและประดิษฐ์ท่ารำให้เหมาะสมกับลักษณะของตัวละครค่ะ รูปแบบที่ 3 ค่ะท่ารำตามจินตนาการค่ะเป็นท่าทางที่ใช้ประกอบเพลงประเภทชุดการแสดงใหม่ๆที่ผสานท่ารำกับดนตรีสมัยใหม่ค่ะ ค่ะและครูก็มีกิจกรรมนะคะมาให้นักเรียนได้ร่วมกันทำอีกแล้วเพียงนิดเดียวเองค่ะให้นักเรียนสังเกตท่าทางของบุคคลทั่วไปนะคะจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไกลก็ได้ค่ะแล้วเลือกมา3ท่าค่ะจากนั้นวิเคราะห์ว่าท่าทางในชีวิตประจำวันที่เลือกสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นท่ารำใดได้นะคะแต่ค่ะเพื่อร่นระยะเวลาค่ะครูก็จะคิดมาให้3ท่านะคะท่าทางในชีวิตประจำวันท่าที่1ค่ะเสียใจท่าที่2ยิ้มค่ะท่าที่3เขินค่ะและให้นักเรียนนะคะวิเคราะห์ว่าเราจะนำไปประดิษฐ์เป็นท่ารำใดได้ค่ะให้เวลาสักครู่ค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่านักเรียนจะนำไปประดิษฐ์เป็นท่ารำใดได้บ้างค่ะ ท่าแรกนะคะเสียใจค่ะ เมื่อนำมาประดิษฐ์เป็นท่าทางนาฏศิลป์นะคะตามรูปภาพเลยค่ะก็คือการใช้มือไขว้กันนะคะอยู่ระดับเอวค่ะก้มหน้าเล็กน้อยนะคะมองที่พื้นค่ะหมายถึงเสียใจค่ะต่อไปค่ะท่ายิ้มค่ะ ก็จะนำมาประดิษฐ์เป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์ได้ตามรูปภาพนะคะดังนี้ค่ะคือการใช้มือซ้ายค่ะจิบคว่ำใกล้ๆปากค่ะ หมายถึงยิ้มหรือดีใจค่ะ ต่อไปค่ะสุดท้ายค่ะท่าเขินค่ะ เขินนะคะนำมาประดิษฐ์เป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์ได้ดังนี้ค่ะคือการใช้มือซ้ายเช่นกันนะคะแตะที่แก้มค่ะ เอียงข้างที่เราใช้มือแตะที่แก้มนะคะกดแก้มลงเล็กน้อยนะคะท่านี้ค่ะแสดงถึงความเขินอายค่ะ ค่ะแล้วเมื่อนักเรียนนะคะได้ร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็ร่วมกันประดิษฐ์ท่ารำเล็กน้อยนะคะเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักในการประดิษฐ์ท่ารำพร้อมๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะหลักในการประดิษฐ์ท่ารำค่ะผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำจะต้องมีความสามารถในการตีความหมายบทร้องบทประพันธ์ต่างๆค่ะและสามารถประดิษฐ์ท่ารำได้สัมพันธ์กับบทร้องค่ะโดยต้องศึกษาบทที่แสดงและเลือกใช้ท่ารำให้สอดคล้องกับความหมายของเพลงค่ะเพื่อสื่อความหมายตามบทร้องให้เป็นแบบแผนทางนาฏศิลป์ค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ประดิษฐ์ท่ารำค่ะจะต้องมีหลักในการประดิษฐ์ท่ารำแล้วยังต้องคำนึงถึงรูปแบบของการแสดงเช่นการแปรแถวของการแสดงระบำโดยมีหลักการดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะการเคลื่อนแถวค่ะการเคลื่อนแถวเพื่อไม่ให้ผู้แสดงอยู่กับที่นานจนเกินไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ รายการเคลื่อนแถวต้องสัมพันธ์กับบทเพลงค่ะ ข้อ 3 ค่ะคำนึงถึงรูปร่างลักษณะของผู้แสดงด้วยนะคะ ข้อ 4 ค่ะคำนึงถึงสีของเครื่องแต่งกายในการแสดงค่ะว่าจะใช้สีในลักษณะใดค่ะข้อ 5 ค่ะไม่แปรแถวแบบเดียวซ้ำกันหลายๆครั้งนะคะ ข้อ 6 ค่ะการแปรแถวควรมีความเหมาะสมกลมกลืนกันค่ะ ข้อ 7 ค่ะระยะห่างของผู้แสดงต้องเท่ากันค่ะ และข้อ 8 ค่ะคำนึงถึงสัดส่วนของเวทีค่ะโดยไม่ให้แถวเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเรามาทราบรูปแบบของการแปรแถวกันค่ะแถวแรกนะคะในรูปแบบแรกก็คือแถวตอนค่ะก็จะเป็นดังภาพนะคะโดยให้ผู้แสดงฝ่ายชายอยู่ด้านซ้ายฝ่ายหญิงอยู่ด้านขวาค่ะตามรูปภาพนะคะ ต่อไปค่ะแถวหน้ากระดานค่ะแถวหน้ากระดานก็ยังแบ่งออกเป็นรูปแบบต่างๆได้อีกนะคะ รูปแบบแรกค่ะแถวเดี่ยวค่ะก็คือยืนเรียงกันนะคะเป็นรูปหน้ากระดานตามรูปค่ะ ต่อไปค่ะแถวคู่ตรงกันค่ะก็เหมือนแถวหน้ากระดานค่ะแต่จะยืน2แถวซ้อนกันนะคะดังรูปภาพค่ะ รูปแบบที่3ค่ะแถวคู่สับหว่างค่ะก็จะเป็นดังรูปภาพนี้นะคะ ต่อไปค่ะการแปรแถวเป็นรูปวงกลมค่ะไม่ยากเลยนะคะรูปแบบแรกค่ะวงกลมเดี่ยวค่ะก็คือให้ผู้แสดงยืนเป็นวงกลมนะคะ1วงค่ะ รูปแบบถัดไปค่ะวงกลมซ้อนค่ะก็คือมีวงกลมด้านนอกค่ะและก็วงกลมด้านในค่ะเป็น2วงนะคะรูปแบบที่3ค่ะวงกลมที่มีตัวกลางค่ะก็คือแถวแรกแปรเป็นรูปวงกลมก่อนนะคะแล้วก็มีตัวกลาง1ตัวค่ะ รูปแบบที่4ค่ะครึ่งวงกลมนะคะตามรูปภาพค่ะจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะโดยหันออกหรือหันเข้าก็ได้ค่ะ รูปแบบที่4ค่ะแถวรูปสามเหลี่ยมค่ะ ตามรูปภาพเลยค่ะจะเป็นสามเหลี่ยมแบบหงายหรือเราจะมองเป็นแบบคว่ำนะคะเราเรียกว่า V คว่ำ V หงายอย่างเงี้ยนะคะตามรูปภาพค่ะ ต่อไปค่ะการจับคู่ค่ะ ดูตามรูปภาพได้เลยนะคะก็จะมีเป็นรูปแบบต่างๆดังนี้เลยค่ะ รูปทะแยงมุมค่ะ หรือที่เราเรียกว่าแถวเฉียงนั่นเองค่ะแต่ก็ต้องคำนึงถึงรูปร่างลักษณะของผู้แสดงความสูงต่ำด้วยนะคะต่อไปค่ะการเข้าภูต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภูแบบปกตินะคะที่เราได้ใช้กันทั่วไปค่ะต่อไปภู4ค่ะก็จะมีทั้งหมด4ทิศ4ด้านค่ะ ต่อไปค่ะภูละเอียดค่ะอันนี้น่าจะเหมาะสมสำหรับการที่มีผู้แสดงหลายๆคนนะคะ ค่ะหลังจากจบเรื่องรูปแบบของการแปรแถวแล้วค่ะครูก็มีภาระงานชิ้นงานมาให้นักเรียนได้ร่วมกันทำอีกแล้วค่ะโดยให้นักเรียนค่ะชมการแสดงนาฏศิลป์1การแสดงค่ะจากนั้นนะคะให้ร่วมกันวิเคราะห์ว่าการแสดงที่นักเรียนได้ชมมีรูปแบบการแสดงอย่างไรลงในแบบบันทึกนะคะก็จะมีเพียง3หัวข้อเท่านั้นค่ะคือชื่อของการแสดงนาฏศิลป์ที่นักเรียนได้ชมค่ะรูปแบบของการแสดงเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ข้อที่3ค่ะรูปแบบของการแปรแถวค่ะเป็นอย่างไรบ้างค่ะให้เวลาสักครู่นะคะ ค่ะ และหลังจากที่นักเรียนได้ร่วมกันวิเคราะห์การแสดงที่ได้ชมนะคะ ว่ามีรูปแบบการแสดงอย่างไร มีการแปรแถวอย่างไร นักเรียนก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าในแต่ละการแสดงค่ะ ถ้าเรามีการแปรแถวที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็จะสามารถทำให้การแสดงนั้นสวยงามน่าชมยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็มีคำถามพัฒนาการคิดมาให้ร่วมกันตอบอีกแล้วค่ะคำถามที่1เลยค่ะ หากมีผู้แสดง 8-10 คนค่ะ ควรจัดแถวแบบใดจึงเหมาะสมที่สุดคะให้3วิค่ะ ตอบเลยค่ะ แถวคู่สับหว่างค่ะ เหมาะสมและถูกต้องค่ะคำถามถัดไปค่ะ การจัดแถวในการแสดงต้องคำนึงถึงสิ่งใดคะ3วินาทีค่ะ ตอบเลยค่ะ ความเหมาะสมสัมพันธ์กันเยี่ยมมากค่ะคำถามต่อไปค่ะ การจัดแถวมีผลกับการแสดงอย่างไรคะ ข้อนี้ตอบได้เลยค่ะ การแสดงน่าสนใจสวยงามเก่งมากๆค่ะ ค่ะ และเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องการประดิษฐ์ท่ารำแล้ว เราก็มาสรุปความรู้นะคะ เพื่อทบทวนให้เรามีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการประดิษฐ์ท่ารำประกอบการแสดงค่ะทำให้การแสดงมีความน่าสนใจและมีเอกลักษณ์นะคะ ในการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดงค่ะ ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมและความสัมพันธ์กับเรื่องราวที่แสดงค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ การประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดง เป็นการฝึกความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ครูก็มีภาระงานชิ้นงานมาให้นักเรียนได้ร่วมกันทำอีกแล้วค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมเลยค่ะ เลือกบทเพลงที่ชื่นชอบ1บทเพลง แล้วร่วมกันประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงที่เลือกค่ะ จากนั้นออกมาแสดงหน้าชั้นเรียนค่ะ แล้วบันทึกผลการแสดงลงในแบบบันทึกค่ะ โดยแบบบันทึกนะคะ ก็จะมีหัวข้อ 5 หัวข้อด้วยกันค่ะ หัวข้อแรกค่ะ เพลงที่นักเรียนเลือกคือเพลงอะไรระบุลงไปนะคะ ข้อ2ค่ะ ท่ารำที่ประดิษฐ์ได้แก่ท่าอะไรบ้างค่ะ ข้อ3ค่ะ ใช้นาฏยศัพท์และท่ารำใดบ้างค่ะ ข้อ4ค่ะ กลุ่มของนักเรียนค่ะ จะปรับปรุงการแสดงให้ดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ และข้อ5นะคะ นักเรียนได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างในการประดิษฐ์ท่ารำค่ะค่ะ หลังจากที่ให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และประดิษฐ์ท่ารำนะคะ เราก็มาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนค่ะ การประดิษฐ์ท่ารำที่ใช้ในการแสดงนะคะ เป็นการสร้างสรรค์การแสดงให้มีความสมบูรณ์สวยงามค่ะ ซึ่งในการประดิษฐ์ท่ารำจะต้องสร้างสรรค์ท่ารำให้มีความเหมาะสมและสัมพันธ์กับการแสดง เพื่อให้การแสดงมีความสวยงามน่าชมค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ได้ฝึกประดิษฐ์ท่ารำประกอบเพลงแล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนออกมาแสดงท่ารำประกอบเพลงกลุ่มของตนเองค่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันหน้าชั้นเรียนนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยครูและเพื่อนๆจะร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติท่ารำของนักเรียนค่ะว่า ประดิษฐ์ท่ารำได้เหมาะสมกับการแสดงหรือไม่ค่ะ พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาการแสดงนาฏศิลป์ให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ โดยมีเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติของนักเรียนดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ความถูกต้องของท่ารำค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ความพร้อมเพรียงในการร่ายรำค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ความสวยงามของท่ารำค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ความกล้าแสดงออก และข้อ 5 ค่ะ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และครูมีคะแนนให้นักเรียนสูงสุดถึง 10 คะแนนค่ะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประดิษฐ์ท่ารำไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชานาฏศิลป์ต่อไป หรืออาจใช้ประดิษฐ์เป็นท่ารำหรือท่าทางประกอบเพลงต่างๆ ที่ใช้ในกิจกรรมการแสดง ให้เกิดความอ่อนช้อยสวยงามค่ะ แล้วอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วนำไปโพสต์ลงใน Facebook Instagram หรือ Twitter เพื่อสร้างความสุขและความบันเทิง รวมถึงเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นต่อไปได้ค่ะ พบกับครูกมลชนกได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ